คุณอ้อศศินา ออกช่องเจ็ดมาเป็นคุณนายแต่งเจ้าสัว หายหน้าไปแต่งงานมีลูกหนึ่ง คุณอ้อพบรักเจ้าสัวมาเป็นคุณนาย เรียกได้ว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาแน่นอนค่ะสำหรับคุณอ้อศศินา มุตานนท์โดยอ้อนั้นเคยเป็นผู้ประกาศข่าวในสถานีโทรทัศน์ทางช่องเจ็ด แต่ว่าปัจจุบันนั้น อ้อได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวไปแล้ว กลับไปใช้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างเต็มที่ โดยที่ผ่านมานั้น อ้อก็ทำงานอย่างเต็มที่เป็นที่รักและเคารพของน้องๆในช่องเจ็ด อ้อนั้นยังทำงานอยู่ช่องเจ็ด บอกเลยค่ะว่าได้รับรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่น จากงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รางวัลโทรทัศน์ทองคำ ผู้บรรยายงาน พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และอีกมากมาย รู้จักกับอ้อให้มากขึ้น และจะอัปเดตให้รู้กันว่าชีวิตปัจจุบันของอ้อนั้นเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ไม่ได้เป็นผู้ประกาศข่าวแล้ว โดยอ้อจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เอกภาควิชาโฆษณา โทภาควิชาประชาสัมพันธ์ อ้อนั้นแต่งงานกับคุณสุวิทย์ มุนิตานนท์ นักธุรกิจเจ้าของบริษัท ธุรกิจขายตรงแบบหลายชั้น โอคลาสไลท์ โดยอ้อและสามีนั้นมีทายาทด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกชายชื่อว่าพอเพียง เด็กชายพอเพียงมุนิตานนท์ ซึ่งกว่าจะมีลูกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ อ้อแต่งงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปี ที่สำคัญต้องใช้ระยะเวลากว่า เจ็ด ปีถึงจะมีลูก โดยทางสามีอ้อได้ปรึกษากับคุณหมอเรื่องการมีบุตรยาก เพราะแต่งงานกันมา เจ็ด ปีแล้ว ก็ยังไม่มีลูกด้วยกันสักที คุณหมอจึงแนะนำหลายวิธี โดยให้ทำจากขั้นตอนง่ายๆไปก่อน จนในที่สุดก็สำเร็จ โดยทางสามีของอ้ออย่างคุณสุวิทย์ ก็เคยเผยกับสื่อว่าตัวเองนั้นมีลูกตอนที่อายุมากแล้ว เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ แต่หากว่าในด้านที่ดีก็คือ ตัวเองนั้นผ่านประสบการณ์ชีวิตทั้งโลกมาอย่างโชคโชน พอรู้ว่าอะไรคือความจริงของชีวิต อะไรมีสาระ อะไรไม่มีสาระ ซึ่งก่อนที่อ้อกับสามีจะมีลูกด้วยกัน คู่ก็ได้เดินทางทำบุญไปทั่วเลยทีเดียวค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ ก็หวังว่าจะมีลูกที่เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาเกิด ตั้งแต่ที่มีน้องพอเพียงมาชีวิตครอบครัวก็ดูสดใสขึ้นมากๆ ชีวิตตอนนี้ของอ้อ นั้นบอกเลยว่าแฮปปี้มากๆ ดูแลสามี ดูแลลูกชาย มีเวลาว่างก็ไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุข